สวัสดีครับนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายพานุเดชชิดสันเทียนะครับหรือเซลโดนะครับที่ปรึกษาการขายประจำสาขากุฉินารายณ์นะครับ วันนี้นะครับเราก็เตรียมตัวส่งมอบรถใหม่ให้กับคุณพ่อกุหลาบตาลพันธ์นะครับเป็น Hi-Lander เกรด Z นะครับ4ประตูสีเทา S-Line โอเพกนะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับ โอเค เรามาดูกันว่ารถคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับเรามาชมกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเราจะมีซุ้มล้อแถมให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับเพราะลูกค้าประสงค์ที่จะใส่ซุ้มล้อให้ด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ไฟนะครับ ตรงขอบตรงกระจก ไอ้มองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ผมแล้วก็จะมีคิ้วกันสาดนะครับ คิ้วกันสาดแล้วก็ เบ้ามือเปิดนะครับกันรอยมือจับนี่แหละครับ ผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะเปิดเข้ามานะครับ เปิดเข้ามาจะมี scuff plate บันไดนะครับ scuff plate บันไดนะครับ ผมตัวนี้โอ้โหออปชั่นจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับ ตัวนี้ จะมีปรับปรุงกระจกแล้วก็พับกระจกไฟฟ้านะครับ พร้อมหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะจัดเต็มให้พิเศษก็จะมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ พร้อมปุ่มฟังก์ชันนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้สวยงามเบาะปรับขนาดสูงต่ำได้นะครับหุ้มหนังทั้งคันนะครับ ผมตัวนี้นะครับอ่ะเรามาดูข้างหลังด้วยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีแอร์ข้างหลังพร้อมช่องเสียบสาย USB นะครับแอร์ข้างหลังนะครับ พร้อมช่องเสียบสาย USB นะครับโอ้โห ออปชั่นเราจัดเต็มมากเลยนะครับ ผมตัวนี้อ่ะเรามาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ตัว Z นะครับ เป็นตัวนูนนะครับ DDI นะครับเกรด Z นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อม กับป้ายทะเบียนนะครับกระบะ liner นะครับ อันนี้เราจัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะครับ ผม <coughs> โอเคนะครับ ก็ ฝากติดตามอีซูซุฮิมกับมิเตอร์สาขากุฉินารายณ์ด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็เซลโดนะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 04 เอ้ย080 นะครับ 4299981 นะครับ 042 เอ้ย 0804299981 นะครับเซลโดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ก็ฝากติดตามอีซูซุนะครับ ผมหรือที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าเซลโดอีซูซุกุฉินารายณ์ก็เจอเลยนะครับ ผมตัวนี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ